ดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นไงบ้างโชคดีกันไปไหมคะ โชคดีพอได้กันอยู่ไหมคะ บนอย่างเดียว เรามาดูบนกัน เน้นสี่เจ็ดมาสี่เจ็ด อันนี้ไม่ต้องเอาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเลขไม่มา แต่มันมานำสูตรมาก็เลยเอาลง สี่เจ็ด สี่เจ็ด ตัวเน้นๆเลย หยิบเงินหมื่นเลย เออเออ มาดูต่อ มาตามต่อ คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ดูกันเลย โอ้ ลมดีขนาดเลย ลมเย็นขนาดเลย ลงไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลุ้นอย่างเดียวทั้งไทยทั้งลาว พรุ่งนี้ลุ้นอย่างเดียว ลุ้นไทยลุ้นลาวด้วย <laughs> สี่ห้าโมง สาม บ่ายสาม ลุ้นไทย ทุ่ม สองทุ่ม ลุ้นลาว ตัวนี้บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว จันทร์ ที่สิบหกตรงกันเลย ตรงกับเลขไทยเลย ทับเก้า ทับหกเจ็ด มาดูเลย ย้อนดูที่เจ็ดแปด เจ็ดสาม สามเก้า เพื่อเป็นระยะระยะเลย เราจะเอาสูตรเก่ามา ว่าแม่นไหม หน่วย บนบวกห้า หมื่นพันหน่วยบวกหนึ่ง หมื่น พัน หน่วย บวกหนึ่งคงที่ ก็คือ เก้าบวกห้า แปดบวกเจ็ด บวกเก้าบวกหนึ่ง ตัวนี้เป็นเลขบน จับคู่ก็คือเก้า หันยังไม่ได้บวกซ้ำ เก้าบวกห้าเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก สี่บวกสองเป็นหก เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าหกเจ็ด ไปหกชุด ก็คือสี่ ห้า สี่หก สี่เจ็ด หกห้า หกหก หกเจ็ด หลักร้อยของเราก็คือ ลืมลืมเอาสูตรหลักร้อยลงให้เนาะ หลักร้อยลงมานี่ห้าคูณห้าห้าเจ็ดสามสิบห้า คูณห้าได้จ้านี่คูณห้า บอกหลักร้อย สามเก้า แปดสามเก้าบวกแปดคงที่ ใช้ตัวนี้ มาเป็นสาม ใช้ตัวนี้ลงมาเป็นเก้า อันนี้อันนี้อันนี้มานี่เด้ สามตัวนี้ลงมานี่ เก้าลงมานี่อีกด้วย บวกกัน บวกแปด หลักร้อยเดี๋ยวนี้สามบวกห้าเป็น แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกห้า หกบวกห้าเป็น สิบสี่หกบวกห้าเป็นสิบสี่สี่ แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบ ได้ห้ากับหกหลักร้อยนี่ ตัวนี้หลักร้อยได้จะลืมบวกที่เลข แล้วกลับ ห้า หก เจ็ด หก หกเจ็ดสองหาง เจ็ดแปด ศูนย์หก หกเจ็ด บวกห้าคงที่ เจ็ดบวกห้า แสน หมื่นไหม หมื่นพัน บวกหนึ่งคงที่ แปดบวกหกบวกเจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกห้าเท่ากับเจ็ดละแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สองสามสองบวกสองเป็นสี่ เปลี่ยนเอาสูตรนี้ใหม่อีกดิ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกหกบวกหกเป็นสิบสอง มันแม่นไหม แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์เออ ตัวพี่ด้วยจ้ะ ตัวนี้ไม่ใช่ หมื่นตัว บวกหมื่นแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหก เจ็ดแปด เราไม่ได้เอาสูตรตัวที่มีศูนย์ลงมาเนาะ จับคู่ก็คือ สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เน้นไปที่นี่ หลักร้อยของเราก็มี ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้า ห้า ห้าคูณเจ็ด ห้าห้าสามสิบห้าได้ห้า บวกหลัก ห้าหก บวกตัวนี้นะคะห้า หก เจ็ดบวกแปดคงที่ เท่ากับ หกกับเจ็ด ตัวนี้นะจ๊ะ เจ็ด หก เจ็ด บวกแปดคงที่ ห้าหกเจ็ดแปด หลักร้อยใส่ก็คือ หก สี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดไม่เอาเยอะ เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว เลขที่ออกไปคือสี่เจ็ดนะคะ บนอย่างเดียว ต่อมาที่เราจะใช้มันที่จะเอา สงสัยมันจะออกเลขไทยมาออกเลขลาวเพราะว่าได้ตัวเดียวกันกับเลขไทยเลยไหม โอ้ ปากกาคืออะไรแบบนี้วะ โอ้สายเขียนมาดีๆ เลขนี้ออกสี่แปด หนึ่งหก สี่เจ็ด เราใช้บวกห้า เจ็ด บวกห้า หมื่นพัน สิบ หมื่นพันหน่วย หมื่นพันหน่วยมานี่บวกหนึ่งคงที่ คงที่นะคะ บวกหนึ่งคงที่ มาก็คือ แปดบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกหนึ่ง เอา เจ็ดแปดเก้า สองกับสี่ห้าเท่ากับ ห้าบวก เจ็ดเท่ากับสอง บวกสองเท่ากับสี่ เอาเข้ามาตัวเก่าอีก แปดเก้าสิบได้เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวตัดให้ ให้เหลือสี่หางเหมือนเดิม สองเจ็ดเหมือนเดิมเลย สองแปด สองเก้าเห็นหุ้งอยู่บ่วะ เป็นข้าวจังสี่ เลขมาตัวกับสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ตัดออกไปเลย ถ้าใครชอบก็จับเอา ถ้าชอบก็จับหลักร้อยใส่เลยค่ะ จะไม่เอาเยอะหางเราก็ หลักร้อยของเราคือห้าสี่ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบบวกหมื่น บวกร้อยไหม บวกตัวนี้ บวกหก บวกหน่วย บวกตัวนี้อีก บวกเจ็ด บวกหก บวกเจ็ดนะคะ อันนี้คูณห้า ห้าสี่เป็น ห้าสี่ยี่สิบ บวกแปดคงที่ได้จ้ะ ตัวนี้บวกแปดคงที่ หลักร้อย หกบวกเจ็ดเป็นสาม แปดและเก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่งกับสอง เอาเลย หนึ่งกับสองเราจะจับตัวไหน เอาหนึ่ง สองเก้า สอง สี่เก้า เออ แค่นี้แหละ เพราะว่านี่มันออกไปแล้ว ไม่แน่เลยค่ะ ไม่แน่มันเอาใจอีก หนึ่งสี่เก้า ชอบ ชอบสี่เก้า เน้นไปที่สี่เก้า สองเก้านะคะ เอาไปที่สองเก้า เดี๋ยว เดี๋ยวจะว่าตัดทิ้ง นี่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ตัดทิ้งสองหาง สองหางค่ะ กันไว้ ตัดทิ้งสองตัว แปด ห้าหกเจ็ด แปดไม่เอา แปดตัดออกไปนะคะ ถ้าใครชอบก็จับไว้ ถ้าใครชอบก็จับไว้ แปด ไม่ชอบก็ตัดไป เอาไปที่หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด สองสองเจ็ด สองหนึ่งเก้า แค่นี้แหละเนาะ หนึ่งสี่เจ็ด สองสองเจ็ด อืม จับใส่เองนะคะ หลักร้อยมีสองหาง หลักร้อยอยู่ตรงนี้ จับหลักร้อยใส่เองนะคะ ถ้าใครชอบอีก หนึ่ง สองเจ็ด สองสองเจ็ด เอาหนึ่งสี่เจ็ดด้วย กันไว้ <laughs> จับไม่หมดเลย สองสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ด สองสองเจ็ด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้า สองสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า สองสองเก้า เอาให้มันเต็มไปเลย <laughs> แปดชุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าสุดตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ตัวนี้ สองสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ชื่อ <laughs> ชอบ ชอบที่มีเก้าติด ชอบที่มีติดเก้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เลขสี่ชุด หนึ่งสองสามสี่ สองเก้าสี่เก้า เน้น ขอให้ได้หยิบเงินหมื่นกันทุกท่านนะคะ วันพรุ่งนี้ลุ้นอย่างเดียว ทั้งไทยทั้งลาว ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า ขอให้ได้หยิบไม่ได้จับเงินหมื่นทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า